นิทานพุทธกาลเรื่องพระปูติคัตตติสสเถระ มีบุตรชายของชาวกรุงสาวัตถีคนหนึ่ง ฟังธรรมในสำนักของพระศาสดา ถวายชีวิตในพระศาสนา ต่อมาได้บรรพชาอุปสมบท และได้ชื่อว่าพระติสสเถระ พระติสสเถระเป็นโรคตามร่างกาย มีต่อมผุดขึ้น ตอนแรกต่อมมีขนาดเท่าเมล็ดผักกาด จนขยายตัวขึ้นเท่าผลมะตูม เมื่อต่อมแตกก็ส่งกลิ่นเหม็น มีเลือดหนองปนออกมา นอกจากนั้นกระดูกของท่านก็แตกหัก ไม่สามารถขยับร่างกายได้ พระภิกษุต่างพากันหนีหายไป ทิ้งท่านให้นอนกับจีวร ผ้าห่มที่เปื้อนเลือดหนอง อยู่ตามลำพังอย่างทรมานในกุฏิ พระพุทธเจ้าได้ตรวจดูโลกสองวาระ คือเวลาใกล้รุ่งและเวลาเย็น เมื่อตรวจดูเวลาเย็นก็ได้เห็นพระติสสเถระ เข้าอยู่ในข่ายพระญาณ เห็นอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ จึงเสด็จออกจากพระคันธกุฎี มุ่งไปสู่ที่พักของพระติสสเถระ เหล่าภิกษุเมื่อทราบว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาและกำลังทำความสะอาดร่างกายให้กับพระติสสเถระ จึงรับอาสาจะช่วยกันทำแทนพระองค์ เมื่อพระติสสเถระได้ถูกทำความสะอาดและเปลี่ยนผ้านุ่งห่มเรียบร้อยแล้ว พระศาสดาได้ประทับยืนที่เหนือศีรษะของพระติสสเถระ แล้วตรัสให้เห็นทุกข์และโทษของสังขารว่า กายของเธอนี้อยู่อีกไม่นาน ในที่สุดจะต้องนอนบนแผ่นดิน เหมือนต้นไม้ที่ไม่มีประโยชน์ พระติสสเถระนอนฟังพระธรรมเทศนา ปล่อยใจตามกระแสเสียงของพระพุทธองค์ และได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ แล้วปรินิพพาน บุพกรรมของพระติสสเถระ ในสมัยที่พระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ พระติสสเถระเกิดเป็นพรานนก เขาหานกได้มากมาย ก็นำมาหักกระดูกแข้งกระดูกปีก เพื่อไม่ให้นกบินหนี นำไปกองรวมกัน เพื่อไว้ขายวันรุ่งเช้า นกบางส่วนก็นำมาปิ้งย่างเป็นอาหารของตน วันหนึ่งมีพระอรหันต์รูปหนึ่งมาบิณฑบาต ได้มายืนตรงหน้าประตูเรือนของเขา เขามีจิตเลื่อมใสศรัทธา จึงถวายอาหาร พร้อมก้มกราบกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าพึงถึงที่สุดแห่งธรรมที่ท่านเห็นเถิด พระอรหันต์รูปนั้นได้ทำอนุโมทนาว่า จงเป็นอย่างนั้น ข้อคิด ทุกคนเกิดมาบนโลกนี้ พร้อมด้วยกรรมที่ติดตัวกันมา ดังนั้นอย่าสร้างกรรมใหม่ จงสร้างแต่กรรมดีให้มากขึ้น หมั่นสวดมนต์ภาวนา และอโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรอย่างสม่ำเสมอ